ใช่ไหม เอาจริงๆแล้วเนี่ยงบประมาณของกรุงเทพมหานครเองผู้ว่าก็ไม่ได้มีอำนาจเต็มที่ขนาดนั้น ติดทั้งเรื่องอำนาจ เรื่องงบประมาณ เรื่องบุคลากรใช่ไหมครับ ต่างๆนานา ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่เป็นข้อเสนอที่เติ้ลจะขึ้นไปพูดในวันที่หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวไปรอฟัง
ครับ
ตัวเต็มณวันที่หนึ่ง
อ่า
อ่า วันนี้เดี๋ยวมาเป็นพูดเป็นทีเซอร์ก่อนอ่าเป็นน้ำจิ้มก่อนว่าเป็นแต่ละเสาเนี่ยมันมีติดขัดเรื่องปัญหาอะไรบ้าง
นี่แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่า ครับ
นะครับ
อ่า พอ พอกลับมาว่าคน คนนั่งที่นั่งอยู่กรุงเทพ กรุงเทพเนี่ยคืออธิบดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
คิดว่าคิดสำหรับคิดแทนคนทั้งประเทศนะ ว่าจะตัดถนนไกลก่อน สร้างโรงพยาบาลไหนก่อน สร้างโรงเรียนไหนก่อน มันก็เลยเหมือนกับ ถ้าพูดง่ายๆคือทุกจังหวัดจะได้หนึ่งถนนหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินหนึ่งร้อยบาทไปให้เขาให้แต่ละคนจังหวัดคิดอ่ะ
อืม
จังหวัดนี้เขาอาจจะคิดได้ว่าเอ้ยผมตอนนี้อยากสร้างถนนสองเส้นที่เหลือไม่จำเป็น แต่อีกจังหวัดนึงจะบอกผมตอนนี้ผมอยากตอนนี้เป็นโควิดอ่ะต้องพัฒนาเรื่องสาธารณสุขถนนกับโรงเรียนยังไม่ก็ยังยังไม่ต้อง ผมว่าแบบนี้มันทำให้ประสิทธิภาพมันความคุ้มค่าของงบประมาณเนี่ยมันตอบโจทย์ความต้องการของคนแต่ละพื้นที่เนี่ยดีกว่า
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
อันนี้คือเรื่องประเด็นที่หนึ่งที่ว่าทำไมเหมือนงบประมาณของประเทศไทยแล้วกัน มันถูกเหมือนกับใช้เอาไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไร
อืม
แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันโหดร้ายกว่านั้น คือสิ่งที่มันเกิดก็คือพอเมื่อคนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพตัดสินใจเนี่ยมันก็คือเกิดการวิ่งเต้น มันกลายเป็นว่าบางจังหวัดได้สามถนนสามโรงเรียนสามโรงพยาบาล บางและจังหวัดที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่ได้เลยเลย เพราะว่ามันก็จะกลายโผล่มาเป็นเรือดำน้ำรถถังถูกไหมครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วเนี่ยมันคือเมื่อเมื่องบประมาณเนี่ยมันอยู่ที่คนที่นั่งอยู่กรุงเทพตัดสินใจเนี่ยเยอะเกินไป แล้วคิดแทนคนทั้งประเทศ
อืม
นี่คือความเอ่อมันคือปัญหาของความไม่ไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
นอกเหนือจากไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันมีเรื่องของเอ่อที่ที่ผมว่าแย่กว่านั้นก็คือ แล้วก็เช่นเดียวกับคนที่นั่งอยู่กรุงเทพเนี่ยที่นี้คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นคนตัดสินใจส่งคนไปปกครองแต่ละจังหวัดในนามของผู้ว่า ให้ไปคิดแทนนโยบายของแทนคนแต่ละพื้นที่ แล้วก็สับเปลี่ยนทุกๆปีสองปีถูกไหมครับ แล้วก็เป็นแบบวัยใกล้เกษียณทั้งนั้น อันเนี้ยก็เรียกว่าผมเรียกว่ามันคือความไม่เป็นธรรมเลย
อืม
ว่าคุณเอาทุกคนเสียภาษีทุกคนทุกจังหวัดเสียภาษีร้อยบาท
อืม
ให้คนที่นั่งอยู่กรุงเทพตัดสินใจ แล้วยังส่งคนมาปกครองอีก
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาที่แบบว่าทำไมจังหวัดอื่นๆเนี่ยมันความเจริญมันมันไม่มีมันขาดความต่อเนื่อง คือการพัฒนามันขาดความต่อเนื่องนะครับ
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราคิดว่าเนี่ยปัญหาสำคัญแล้วก็ต้องควรจะแก้ไข
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญนี้
ครับ ยกตัวอย่างตัวเลขชัดๆนะครับ อย่างเมื่อกี้เติ้ลบอกแล้วว่าในภาพของประเทศไทยเนี่ย เงินภาษีพวกเราร้อยบาท น่าจะอยู่กับการตัดสินใจของคนที่นั่งอยู่กรุงเทพเนี่ยประมาณแปดสิบ ถึงท้องถิ่นจริงๆเนี่ยยี่สิบ เอาจริงๆก็ไม่ถึงนะ เอาตัวเลขจริงๆเนี่ยครับ ยี่สิบเนี่ยมันจะมีพวกงบอุดหนุนผ่านหัวนู่นนี่นั่นอีก
มา
เหลืองบลงทุน
เฉลี่ยแล้วยี่สิบเพราะว่าผมคำนวณพวกนั้นไปแล้ว
อ่ะยี่สิบอ่ะ โอเค อ่ะ ตีว่าประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ
ครับ
เทียบกับต่างประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย อย่างประเทศญี่ปุ่น กลับกันเลยนะตัวเลขแทบจะกลับกันเลยอยู่กับท้องถิ่นเนี่ยหกสิบ
หกสิบ
อยู่กับส่วนกลางแค่สี่สิบ
ครับ
นะครับมันก็จะเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยได้ชัดเจนว่าถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่างบประมาณส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่งบด้วยเดี๋ยวพูดเรื่องอำนาจต่อเนี่ยหรือเรื่องคนต่อเนี่ยสุดท้ายมันอยู่ที่ท้องถิ่นหมดนะครับส่วนกลางทำอะไรน้อยมาก นะครับ
ก็คือเหมือนกับว่าคน งบถ้าญี่ปุ่นใช่ไหมจ่ายภาษีร้อยบาทหกสิบบาทเนี่ยก็คือให้คนในในพื้นที่เนี่ยคุยกันว่าจะสร้างอะไรก่อนและหลัง
อืม อืม
ให้มันให้มันตอบโจทย์
ครับ
อ่าแล้วก็ดูแลประชาชนในพื้นที่เนี่ยอย่างเพียงพอ
อืม ครับ
ไม่ใช่ให้ไปคิดอยู่ที่เดียว
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้พอพอเราอยากจะปลดล็อกเรื่องเนี้ย แน่นอนแหละก็ตอนนี้ทางคณะคณะก้าวหน้าก็ไปทำท้องถิ่นเนาะคุณธนาธรเป็นคนนำก็จะเห็นว่า
ครับ
จริงๆเนี่ยปัญหาใหญ่ ที่ ที่ที่มันฉุดรั้งประเทศไทยอยู่ตรงนี้แหละอ่าก็เลยอยากจะคิดว่าจะจะไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสนับสนุนให้เหมือนกับว่าท้องถิ่นเนี่ย แก้ปัญหาทั้งหมดเลยเพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยเหมือนกับเป็นกลไกหลักในการพัฒนาประเทศนี้
อืม ครับ
มากกว่าที่จะให้คนที่นั่งอยู่กรุงเทพเนี่ยเป็นคนคิดแทนคนทุกจังหวัด
อืมจริงๆต้องบอกว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญ เพราะถ้าถ้าไม่แก้เนี่ย การกระจายอำนาจก็หรือการยุติรัฐรวมศูนย์เนี่ยไม่สามารถผลักดันได้อย่างเต็มที่ นะครับที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อในรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมีการวางโครงสร้างอำนาจรัฐไว้แล้วกันว่าจะต้องมีรัฐส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น เน้นคำว่าส่วนภูมิภาคนะครับเพราะจริงๆเนี่ยถ้าประเทศที่เขากระจายอำนาจดีๆเนี่ยและกระจายอำนาจสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาไม่มีภูมิภาคนะ มีแค่ส่วนกลางแล้วก็ไปท้องถิ่นเลยโอเคแหละแต่ท้องถิ่นอาจจะมีหลายระดับแล้วแต่แต่โดยส่วนมากก็มีอย่างน้อยสองระดับอาจจะเป็นระดับจังหวัดแล้วก็เป็นระดับเทศบาลอะไรก็ว่าไปแต่เขาไม่มีราชการส่วนภูมิภาคนะ ต้องอย่าลืมว่าส่วนราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยคือราชการส่วนกลางที่ส่วนกลางส่งไปประจำในแต่ละจังหวัด ใช่ไหม
ก็คือผู้ว่าในอำเภออย่างนี้แหละก็คือราชการภูมิภาค
อ่าเป็นแขนขา ครับ ก็เนี่ยแหละถึงเป็นที่มาที่ว่าถ้าเราต้องการจะยุติรัฐรวมศูนย์นะครับแก้ไขโครงสร้างอำนาจรัฐจริงเนี่ยหนีไม่พ้นที่ต้องขอคนละชื่อมาแก้ไขรัฐธรรมนูญกันใหม่
ครับผม
นะครับ
โอเค
นอกจากเรื่องงบประมาณ จริงๆแล้วมีติดขัดเรื่องอะไรอีกต้น
ก็จะมีเรื่องภารกิจอำนาจหน้าที่
อืม
อ่าพี่เด้งอาจจะเสริมตรงนี้ได้คือ คือต้องบอกว่าหลักปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าท้องถิ่นเนี่ย คือกรุงเทพแล้วกันอ่ะไม่จริงอ่ะไม่ใช่กรุงเทพอาจจะพูดผิดสมมติอบจหรือเทศบาลนะ
ครับ
ทำอะไรได้เนี่ยอยู่ที่ว่ากฎหมายกำหนดให้ทำนอกนั้นห้ามทำอ่าซึ่งมันมันก็คือมันก็คือมี
อืม อืม
อำนาจที่ทำได้เนี่ยมันแคบ
อืม
อ่าแล้วก็มีติดเรื่องระเบียบมหาดไทย อ่าแต่เป็นว่าหลักๆเนี่ยมันคือคือเรื่อง ทำได้เฉพาะที่กำหนดนอกนั้นห้ามทำ
อืม
ซึ่งเรากลับจะกลับหลักว่า จริงๆแล้วเนี่ยท้องถิ่นต้องทำได้ทั้งหมด
ครับ
เฉพาะยกเว้นที่กำหนดห้ามทำ
อืม
เพราะว่าอะไรบริการสาธารณะมันก็ควรให้คนในพื้นท้องถิ่นที่ใกล้ชิดที่สุดเป็นคนคิด หลายคนผมเจอตัวอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าน้ำท่วมเนี่ย ท้องถิ่นเนี่ยไปแจกถุงยังชีพไม่ได้นะ
อืม
ไม่ได้กำเขาไม่ได้กำหนดไว้
<chuckles> จริงเหรอครับ
อ่า
<chuckles>
ดังนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าอ้าวแล้วสุดสุดท้ายเวลาน้ำท่วมทุกคนก็ต้องไปพึ่งรัฐท้องถิ่นที่มันใกล้ชิดที่สุดถูกไหมเทศบาลก็คือเป็นคนที่เลือกเราเลือกเข้าไป
อืม แต่เขาแจกไม่ได้
แต่แต่ว่าช่วยประชาชนไม่ได้ตรงนี้ต้องรอให้
อืม
ภูมิภาคเนี่ยก็คือกระทรวงมหาดไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
อืม
เข้ามาแจกถุงยังชีพซึ่ง เขาไม่ได้มาจากประชาชนอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เหมือนกับเราไม่ได้เลือกอธิบดี
อืม
<laughs> ถูกไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยความกระตือรือร้นของหน่วยงานรัฐที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นั้นๆน่ะมันต่างกันอยู่แล้วโดยคิดหลักทั่วๆไปก็จะรู้
อืม อืม
ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะกลับหลักว่า จริงต้องทำได้ทั้งหมดยกเว้นที่ห้ามทำห้ามทำก็คืออะไรกองทัพ ศาลเงินตราสัญญาแล้วสัญญาระหว่างประเทศ
อืม อืม
ผมว่าเรื่องนี้ทุกคนเข้าใจได้ว่าท้องถิ่นไม่ควรทำครับ
อืม ครับ
พี่เด้งอาจจะเสริมได้มีจริงมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ
อืม
เราต้องยอมรับก่อนว่า อันนี้คือเราเราก็เลยต้องไปเขียนรัฐธรรมนูญด้วย
อืม
ว่าปลดล็อกไปกว้างไปก่อนแต่จริงนอกจากรัฐธรรมนูญมันมีกฎหมายอีกเยอะมาก
ครับ ที่ต้องแก้ตามอืม
ใช่
ครับ ก็อย่างตัวอย่างเรื่องของอำนาจต่างๆ อย่างเช่นผม เอ่อ ยกตัวอย่างนะ อย่างเรื่องของอำนาจในการเวนคืนที่ดิน ปัจจุบันเนี่ย เอ่อ การเวนคืนที่ดินนะครับ จะต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ซึ่งต้องมาผ่านครม.นะครับ ซึ่งมันหนีไม่พ้นนะ เวลาสมมุติว่าเป็นนายกเทศมนตรีหรือนายกอบจ.เนี่ย เป็นผู้บริหารท้องถิ่นเข้าไปมีโครงการดีๆอยากจะทำ แต่ว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ย หลายๆโครงการมันหนีไม่พ้น มันอาจจะต้องใช้มีการเวนคืนที่ดินบ้าง ต้องใช้ที่ดินบ้างเนี่ย เพื่อมาสร้างดำเนินโครงการต่างๆ ที่เป็นสาธารณูปโภคให้กับประชาชนเนี่ย เขาทำเองไม่ได้
ครับ
คือพูดง่ายคือถ้าไม่มีเส้นสาย
คือวางแผนเมืองอ่ะ
เออ
ทำไม่ได้
ขนาดว่าการวางผังเมืองอีกอะ ก็อยู่กับกรมโยธาธิการและผังเมือง
ครับ
ใช่ไหมครับ มันก็เนี่ยเราจะเห็นว่าโครงสร้างอำนาจรัฐปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เอื้ออะไรให้ผู้บริหารท้องถิ่นสามารถ initiate หรือริเริ่มการทำโครงการอะไรได้เลย
ครับ
ผังเมืองก็วางเองไม่ได้ จะดำเนินโครงการมีงบแล้วนะ แต่ไม่มีอำนาจเวนคืนก็ทำไม่ได้
ใช่ครับ
แต่เป็นถ้าอ่ะยกตัวอย่างอย่างกรณีต่างประเทศญี่ปุ่น ที่ผมยกตัวอย่างญี่ปุ่นเยอะเพราะอะไร โครงสร้างอำนาจรัฐคล้ายๆเรา เป็นระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน
รัฐสภาเหมือนกันมีประมุขเหมือนกันมีประมุขกษัตริย์เหมือนกัน
อาจจะให้รัฐสภาเหมือนกัน ใช่ มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเหมือนกันนะครับ แต่เขาเจริญกว่าเราเยอะ กระจายอำนาจดีกว่าเราเยอะ แล้วเป็นประเทศต้นแบบ เอ่อ อีกหนึ่งประเทศที่กระจายอำนาจค่อนข้างอยู่ในแนวหน้าของโลกและปัจจุบันนะครับ ซึ่ง เอ่อ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ผู้ว่าเขานะครับ ก็มีอำนาจในการ approve หรืออนุมัติการเวนคืนที่ดินได้เอง นะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ที่เราเห็นว่าต่างกับประเทศไทยนะครับ ก็ ก็เป็นสิ่งที่เราจะเข้าไปปลดล็อกเรื่องของอำนาจด้วย นะครับ พูดง่ายกลับหลักใหม่จากเดิมที่เมื่อกี้เติ้ลบอกว่าของเดิมเนี่ยท้องถิ่นจะทำอะไรต้องไปขอเขา กลับหลักใหม่ว่าทำได้ทุกอย่างแต่ห้ามทำเฉพาะเท่าที่ห้าม
ใช่
นะครับ ก็มีเรื่องเงินเรื่องอำนาจ
ครับเงินงานต่อไปก็เรื่องคน
อ่าครับ
อ่ะ คือเรื่องคนเนี่ยอย่างที่อย่างที่คุยกันแหละกระจายอำนาจมันคืองานเงินคนมันต้องไปพร้อมกันสิ่งที่คือผ่านมาเนี่ยบางอย่างเขาก็กระจายเงินไม่ให้
อืม
คนก็ไม่คนก็ไม่โอนให้ ดังนั้นเนี่ยคนคนทำงานก็รู้คือถ้าใครทำองค์กรก็รู้ว่ามันมีหน้าที่เพิ่มอ่ะ แต่ว่างบประมาณไม่ให้เพิ่มกับคนก็ไม่ให้เพิ่มมามันก็ทำได้ไม่ไม่ตอบโจทย์ดูแลลูกค้าดูแลลูกค้าไม่ดีหรือดูแลประชาชนไม่ได้ไม่ดี
อืม
ถูกไหมครับ เอ่อสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคสำคัญในตรงนี้ก็คือว่าด้วยด้วยระบบปัจจุบันด้วยกฎหมายปัจจุบันแล้วกันมันให้เหมือนกับให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของข้าราชการส่วนกลางเนี่ยเขาสามารถออกแบบเพื่อสิทธิประโยชน์ของข้าราชการท้องถิ่นเองได้ดังนั้นเนี่ยในการเวลาจะให้สิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์แล้วกันผมใช้คำว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยมันก็มีความเหลื่อมกันก็คือเหมือนข้าราชการระดับเดียวกันเนี่ย C เท่ากันเนี่ยเงินประจำตำแหน่งเนี่ยยังต่างกันได้
อืม
ยังต่างกันเลยเนี่ยซึ่งมันก็ในส่วนของท้องถิ่นกับส่วนกลางซึ่งมันก็เลยเกิดเป็นแบบความลักลั่นที่ข้าราชการส่วนกลางเองก็ไม่อยากโอนย้ายมาอย่างท้องถิ่นเพราะว่าด้วยศักดิ์และสิทธิ์มันไม่เท่ากัน
อืม อืม
อันนี้มันเหมือนเป็นอะไรที่วางหมากไว้อะ
รู้สึกว่าอยู่ส่วนกลางแล้วใหญ่โตกว่า
อ่าใช่ใช่ด้วยด้วยด้วยแบบนี้ศักดิ์และสิทธิ์มันก็เลยการถ่ายโอนเนี่ยมันก็เลยไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคนมันคนมันไม่ยอมถ่ายโอนมาตาม
อา ครับ ครับ
ซึ่งอย่างนี้มันต้องไปปรับคือทำมันต้องให้ให้เข้าใจกันใหม่คือวางกติกากันใหม่
ครับ
ว่าศักดิ์และสิทธิ์ของส่วนกลางและท้องถิ่นเท่ากัน
อืม
เทียบระดับ C ข้าราชการถ้าเป็นผู้บริหารด้วยกันหรือว่าเป็นระดับตำแหน่งปฏิบัติงานด้วยกันเนี่ย
อืม
ศักดิ์และสิทธิ์ตรงนี้ตรงนี้ต้องเท่ากันหมด
ครับ
อันนี้มันก็ต้องไปไล่ไล่รื้อตรงนี้ใหม่
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ข้าราชการเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นท้องถิ่นมันอยู่เทศบาลนี้ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยถ้าจะโอนย้ายกันทีเนี่ยมันต้องตกลงกันทั้งตัวเจ้าตัวข้าราชการเทศบาลใหม่แล้วก็เทศบาลเดิม
อืม ต้อง สาม สาม หน่วยงานสาม
อ่า
ฝ่ายตกลงพร้อมใจกันถึงจะโอนย้ายได้
ใช่ ใช่ อ่าซึ่งแน่นอนแหละมันก็ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่เห็นด้วยคือส่วนใหญ่ก็คือที่เดิม
อา อืม
อ่าไม่เห็นด้วยที่จะให้เสียคนเก่งๆไปเอาง่ายๆ
อา พูด พูดง่าย
อ่า
ๆ คือ อะ ผม ผม ผมเป็นท้องถิ่นเดิมที่แบบ อะ คุณเติ้ลอยากจะย้ายงานไปอีกที่
อ่า
ที่หนึ่งที่เติบโตหน้าที่การงานดีกว่า
อ่าเพราะผมเป็นคนเก่งอ่ะใช่
ผมก็ไม่อยากปล่อยสิ
ผมไม่อยากปล่อยคนเก่งไปนะครับ
อืมผมก็ไม่อนุมัติอืม
ใช่แต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าเรายึดดูตามหลักบริหารแล้วกันผมว่าโมเดลใครอยู่ทำงานเอกชนเขาก็จะรู้ในเครือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะให้เป็นว่าถ้าข้าราชการคือถ้าเจ้าตัวแล้วกันพนักงานกับหน่วยงานปลายทาง
ครับ อืม อืม
ตกลงกันแล้วเพราะว่าด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันคือความก้าวหน้าของของเจ้าตัวคนนั้น
ครับ
หน่วยสังกัดหน่วยสังกัดเดิมเนี่ยล้างได้ไม่ไม่เกินคือล้างไม่ได้เอางี้ดีกว่า
อืม
ถ้าเป็นข้าราชการผมคิดว่าล้างได้ไม่เกินสามเดือน
อืม
อ่าเพื่อหาชดคนมาทดแทนแต่ว่าเจ้าตัวคือพนักงานเนี่ยเขามั่นใจได้ว่ามันคือเขามีโอกาสก้าวหน้าไปในใน
ครับ อืม
หน่วยงานใหม่ที่เอ่อมีโอกาสดีกว่า
อืม
อ่าแล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยมันสามารถฟิตกับความก้าวหน้านั้น
อืม
อ่าอันนี้คือสิ่งที่มันต้องมีกติการองรับมีกลไกรองรับ
ครับ
นะครับ
ก็จริง
เอ่อ
ๆ เรา เราเชื่อว่าข้าราชการโดยส่วนมากอะ ถ้า เอ่อ เส้นทางอาชีพข้าราชการเขาเนี่ยสามารถเติบโตได้จนแบบไปจนสุดอะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย โดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมกับเติ้ลไปสัมภาษณ์มาเนี่ย หลาย ๆ คนเขาอยากทำงานอยู่ที่บ้านเขานะ
ใช่
เขาอยากอยู่ไปช่วยแบบเป็นอาชีพข้าราชการไปบริการไปเซิร์ฟคนที่อยู่ที่จังหวัดเขาอะ ที่บ้านเขาอะ
ครับ
นะครับ ขอแค่ว่าเขาอยู่ตรงนั้น เขาทำงานอิ่มตัวตรงนั้น แล้วเขาสามารถเติบโตไปที่ที่อื่นได้
ครับ
นะครับ
อืมโอเค แล้วก็ถัดจากเรื่องความก้าวหน้าถูกไหมครับเอ่อเสาที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของภูมิภาคก็ผู้ว่า
อืม อืม อืม
อ่าซึ่งอันเนี้ยเอ่อบางทีก็ต้องต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคืออย่างที่ผมเกริ่นไปแหละว่าเฮ้ยทำไมมันควรจะตั้งคำถามนะคนกรุงเทพได้เลือกตั้งผู้ว่า
อืม
ทำไมต่างจังหวัดไม่ได้เลือก
อืม
ทำไมถึงต้องให้คนที่เอ่อกระทรวงมหาดไทยเนี่ยส่งผู้ว่ามาปกครอง
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมไปเคยทำตัวเลขมาแล้วนะสิบสองปีเนี่ยอายุเฉลี่ยผู้ว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยหนึ่งปีแปดเดือน
อืม
ไม่ถึงสองปีนะ
เรา เราเข้าไปแค่หนึ่งปีแปดเดือนแล้วจะ
อ่าใช่
แล้วก็หมุนกันด้วยไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย
ใช่เนี่ยอย่างสสต่างจังหวัดเนี่ยตราดหรือว่าสสหลายจังหวัดอ่ะอยู่มาเนี่ยสภาอยู่มาสามปีนะผ
แล้ว อืม
ู้ว่าสามคน
อืม สามปีผู้ว่าสามคน
อ่า สามปีผู้ว่าสามคน
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดมันก็คือไม่เกิดความต่อเนื่องในการพัฒนา
จริงๆโมเดลนี้คุ้นๆนะ อย่างผมเนี่ยเป็นสสเขตกทมนะ เข้ามาเป็นสสครั้งแรกในชีวิต
อ่า
ทำหน้าที่มาสามปีตอนนี้ผอ.ผมเจอสอง สองท่านละ สองคนละนะครับ ก็เนี่ยเป็นโมเดลแบบเดียวกัน ข้าราชการส่งมาประจำแต่เราก็
ใช่
rotate กันตามอายุงานเขา
ใช่
สุดท้ายคนที่อยู่นอกพื้นที่เข้ามายังไม่ทันรู้จักพื้นที่ดีเลยเกษียณแล้ว
ถูกต้อง
ย้ายแล้ว
อ่า
คือมันก็การแก้ไขปัญหาก็ไม่ต่อเนื่อง
ใช่แล้วในเมื่ออำนาจส่วนใหญ่มันอยู่ที่ผู้ว่านะ
อืม อืม
อ่ะอย่างโควิดก็เห็นชัดคณะกรรมคือจริงต้องบอกว่าประธานคณะกรรมการทุกอย่างเลยดีกว่า
อืม
ที่อยู่ที่จังหวัดเนี่ยเป็นผู้ว่าเกือบทั้งหมด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอ่าเหมือนผังเมืองเหมือนคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยว่าโควิดจะจัดการกันยังไงในจังหวัดนี้เนี่ย
อืม
ผู้ว่าเป็นประธาน
อืม
ซึ่งแน่นอนก็คือคนที่ส่วนกลางส่งมานะประชาชนไม่ได้เลือก
ครับ
ไม่ต้องรับผิดรับชอบกับประชาชนในพื้นที่
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็เอ่อสมมติผังเมืองผู้ว่าคือเป็นประธาน
ครับ
การออกแบบการพัฒนาเมืองเนี่ยมันเลยขาดความต่อเนื่อง
อืม
อ่าถูกไหมครับแล้วมันก็ขาดความชอบธรรมด้วยเพราะเขาไม่ได้ยึดโยงกับคนในพื้นที่
จริง จริง
อ่าแต่ถ้าเป็นท้องถิ่นเนี่ยจะดีจะเลวชั่วดีมีเลวเนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันคือคนคนที่จังหวัดนั้นอ่ะเขาเกิดตรงนั้นเขาเข้าใจ
อืม
บริบทตรงนั้นแล้วเขารู้ว่าประชาชนต้องการอะไรแล้วเขาก็ต้องรับผิดรับชอบด้วยสุดท้ายแล้วอยู่ดีด้วยการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม อืม อืม
ถูกไหมครับนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าเอ่อทุกวันนี้มันคือความไม่เป็นธรรมเรื่องของการพัฒนากับคืออำนาจกับที่มาของอำนาจเนี่ยมันไม่มันไม่สอดคล้องกัน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเราเชื่อว่าเราจะกระจายอำนาจโดยที่ให้ท้องถิ่นเนี่ยภารกิจแล้วก็งบประมาณเนี่ยอยู่ที่ท้องถิ่นเป็นหลักเป็นกลไกในการบริการสาธารณะว่าจะจัดถนนจัดรถเมล์อะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็ถ้าอย่างนั้นมันก็มีคำถามแล้วจะเราเราจะเหลือราชการภูมิภาคเนี่ยไว้ทำอะไรมันก็เกิดความซ้ำซ้อน
อืม อืม
ความไม่มีประสิทธิภาพ
ก็เลยเป็นที่มาของอีกเสาหนึ่ง
อ่าเราก็เลยคิดมาว่าเฮ้ยมันก็คงถึงเวลาแล้ว
อืม อืม
ถ้านับเนี่ยจากหนึ่งร้อยสามสิบปีที่เอ่อตั้งแต่ตั้งกระทรวงมหาดไทยและรวบอำนาจทุกอย่างเข้ามาที่ส่วนกลางเนี่ย
อืม อืม
ก็ถึงเวลาที่เราจะยุติตรงนี้โดยการบอกว่าเฮ้ย
ครับ
เอ่อให้มีควบรวม
อืม
จริงๆที่เขาเรียกอะไรยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคเอาง่ายๆ
อืม
ก็คือยกเลิกไปเลยแล้วก็ควบรวมราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยกับอบจเนี่ยเข้าด้วยกัน
ครับ
ให้กลายเป็นจังหวัดจัดการตนเองแล้วก็มีผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นคนบริหาร
ครับ ครับ
ผมว่าแบบเนี้ยทั้งลดความซ้ำซ้อนในพื้นที่
อืม
มันเหมือนตอนนี้มันมีสองหน่วยงานนะราชการภูมิภาคที่ผู้ว่าเป็นเป็นผู้เป็นผู้เป็นเหมือนหัวหน้า
อืม อืม ครับ
กับอบจท้องถิ่นที่นายกอบจเนี่ยเป็นผู้บริหารถูกไหม
อืม ครับ
ถ้าเรารวมกันแล้วก็ให้มีผู้บริหารคนเดียวคือผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยแล้วก็เป็นคนบริหารทั้งจังหวัด
อืม
มีงบประมาณมีอำนาจรับผิดรับชอบโดยตรงกับประชาชน ประเทศไทยควรจะเป็นแบบนี้
ครับ ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดซึ่งถ้าถามอีกนิดนึงเล่าอีกนิดนึงคือจริงมันก็ไม่ได้แปลกเลยนะกรุงเทพก็เป็นแบบนี้
อา อืม แต่ แต่ต้องต้อง
เอาแต่
ต้องบอกท่านผู้ฟังว่ากรุงเทพเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังมีความพิลึกพิลั่นอยู่นะ
ถูกถูกเพราะว่าภารกิจกับงบส่วนใหญ่มันยังอยู่ที่ส่วนกลาง
อา
อ่าแต่ว่าด้วยด้วยด้วยโครงสร้างแบบเนี้ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันมันอาจจะไม่คุ้นแต่ว่ากรุงเทพทำแล้ว
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แค่เรื่องแค่ว่าผู้ว่าเลือกตั้งไง
อืม
มันมีเรื่องของเรื่องงบเรื่องของภารกิจตรงที่ก่อนหน้านี้ด้วย
อืม ครับ
นะซึ่งเราก็เลยมองว่าเออถ้าเราคิดอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่เราต้องต้องต้องทำนะคือประชามติก่อน
อืม
อ่าซึ่งผมก็มั่นใจว่าถ้าจะทำขยับเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงปฏิรูประบบรัฐราชการครั้งใหญ่เราทำเราไปกลับไปถามประชาชนกันดีไหมคนที่เป็นเจ้าของประเทศนี้เนี่ยว่าเฮ้ย
อืม ครับ
เราอยากเลือกมีผู้ว่าเลือกตั้งทุกจังหวัด
อืม
อ่า
คือที่การทำประชามติเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเราต้อง อันนี้ต้องเรียนตามตรงครับ หนีไม่พ้นนะว่าเรื่องนี้จริงๆอ่ะทุกพรรคการเมืองอ่ะผลักดันมาโดยตลอดนะ เรื่องการกระจายอำนาจโหพูดกันมาทุกคนไม่มีใครขวางไม่มีใครคัดค้านเลยนะ ว่าการกระจายอำนาจจะเป็นหนทางทำให้ประเทศชาติเจริญ แต่ต้องว่ากันตามตรงว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราพยายามผลักดันเรื่องของการกระจายอำนาจหรือการยุติรัฐรวมศูนย์เนี่ยไปไม่ถึงไหนนะประเทศไทย ไอ้จังหวะจะทำจะทำเดี๋ยวก็มีปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจแก้ไขออกคำสั่งคอสอชนู่นนี่นั่นรวบอำนาจกลับเข้าสู่ศูนย์กลางบ้าง
ครับ
เพราะนั้นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นปฏิเสธไม่ได้ว่ามีกลุ่มก้อนอำนาจบางอย่าง
ก็คือรัฐราชการนั่นแหละ
ที่พยายามฉุดรั้งประเทศไทยไว้อะเอาจริงๆอะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยเสียงประชาชนที่เป็นใหญ่ในแผ่นดินทุกคนใช้เสียงประชามติเป็นที่ตั้ง
ครับ
บอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เอาเรื่องการยุติรัฐรวมศูนย์
อ่า ใช่ทุกจังหวัดพร้อมนะเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย
แล้วบอกเลยว่าไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลพรรคการเมืองไหนไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลมีประชามติยันแล้วคุณมีหน้าที่ผลักดันเรื่องนี้ให้มันเกิดผลสำเร็จในอนาคตอันนี้คือเป้าใหญ่ของพวกเรา
ใช่
นะครับ
ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเรามีโอกาสเนี่ยผมก็ยืนยันเลยปีแรกเนี่ยต้องทำประชามติให้ได้
อืม
อ่าแล้วก้าวไกลจะอยู่ไม่ครบเทอมไม่เป็นไรแต่ปีแรกต้องทำให้ได้ประชามติ
ครับ
แล้วก็ถามในประชามติเลยว่าห้าปี
อืม
รัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะพรรคไหน
อืม
ต้องทำเรื่องผู้ว่าเลือกตั้ง
อืม
อ่าควบรวมเนี่ยยกเลิกภูมิภาคเนี่ยแล้วก็เป็นผู้ว่าเลือกตั้งให้ได้
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นในที่เป็นเสาเสาที่สี่
ครับ อืม
นะครับ
เสาสุดท้ายเสาสุดท้ายคืออะไรอ๋อ
เสาสุดท้ายเนี่ยคือมันแน่นอนมันจะมาพร้อมกับคำถามว่าเฮ้ยท้องถิ่นเนี่ย
อืม
มันจะดีเหรอ
อืม
เออมันยังมีเรื่องทุจริตอะไรอยู่เยอะนะเออเรื่องอะไรเอ่อพวกผู้มีอิทธิพลหรือว่าทุจริตเนี่ยก็เยอะนะเออทำยังไงเราจะเราจะไว้ใจให้เป็นกลไกกลไกหลักได้จริงๆหรอ
บ้านใหญ่ครับ บ้านใหญ่ อาๆ
ซึ่งอ่าก็หลักการวิธีคิดของเราเนี่ยคือมองว่าเออเราสนับสนุนการกระจายอำนาจนะแต่เราไม่ได้เราไม่เคยสนับสนุนการทุจริตอยู่แล้ว
ครับ อืม
อ่าแต่ว่าวิธีวิธีป้องกันทุจริตของเราเนี่ยไม่ใช่การรวมศูนย์
อืม
เชื่อว่าข้าราชการเป็นคนดี
ข้าราชการส่วนกลางดี
เออมันมันไม่มันไม่จริงอ่ะทุกอย่างมันพิสูจน์มาแล้ว
อืม ต้อง ต้องบอกก่อนว่าข้าราชการดี ๆ เยอะกว่า แต่แต่คุณไปใช้หลักเหตุผลว่าส่วนกลางดีกว่าท้องถิ่น
นี่ อ่า
แล้วรวบอำนาจเข้ามาเพื่อป้องกันการทุจริตไม่ได้
ใช่ใช่คือวิธีแก้ปัญหาของเราคือทำให้มันตรวจสอบได้
อืม อืม
การตรวจสอบได้คือการป้องกันการทุจริตที่ดีที่สุดไม่ใช่การไม่ให้กระจายอำนาจ
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
อ่าคือไม่ใช่ว่าการที่จะมาออกกฎเกณฑ์ระเบียบเข้มเข้มมากกว่าเดิมแล้วทำคนทำงานทำมีลำบาก
อืม
หรือไม่กระจายอำนาจเลย
อืม
ไม่ใช่แต่มันคือการกระจายแล้วก็ให้มันตรวจสอบได้
อืม
พอตรวจสอบได้มันก็ไม่มีใครทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
อ่าอันนี้พี่เท้งอาจจะเสริมได้เพราะว่าเราก็ทำมาด้วยกัน
ครับ คือจริงๆเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าความสามารถของทีมดิจิทัลพรรคก้าวไกลที่มีผมกับเติ้ลอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็สสหลายๆท่านเนี่ยช่วยกันผลักดันได้ก็คือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยที่อยู่ในหน่วยงานภาครัฐเนี่ยถ้าว่ากันตามกฎหมายอะเวลาจะไปดูสัญญาจัดซื้อจัดจ้างอะเขาเปิดเป็นรายสัญญาแล้วก็เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ไปนั่งอ่านรายสัญญาสัญญา ซึ่งมันแบบมันมันมันทำให้เราจับ pattern ในการทุจริตไม่ได้หรือจับได้ยากนะครับ pattern ยกตัวอย่างเช่นโอ้โหในพื้นที่พื้นที่หนึ่งโครงการทำถนนโอ้โหทำไมผู้รับเหมาคนนี้ชนะการประมูลทุกโครงการเลยเจ้าเดียวครองตลาดในจังหวัดนั้นน่ะ
อ่า ต่อให้ทำแล้วพังก็ยังได้
อ่ะ
อ่า
อันนี้มันน่าสงสัยอันนี้คือหนึ่ง pattern หรือแบบโครงการจัดซื้อจัดจ้างบางอย่างโอ้โหคุณเปิดประมูลมาทำไมเปิดแป๊บเดียวปิด period ในการเปิดประมูลสั้นจัง
อ่า ครับ
หรือผู้ชนะประมูลทำไมให้ละ
มีคนเดียว
มีคนเดียว
อ่า
ผู้เข้าร่วมประมูลมีคนเดียวนี่ก็น่าสงสัย
ครับ
อย่างสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่า pattern หรือการติดธงแดง
อ่า
นะครับในในเวลาที่ต่างประเทศเขาเปิดเผยข้อมูลเขาจะเรียกว่า red flag หรือการติดธงแดงเนี่ยการที่เราจะจับ pattern แบบนี้ได้เนี่ยมันต้องเปิดเผยข้อมูลในรูปแบบที่เครื่องอ่านออกได้นะครับซึ่งเอ่อก็เขาก็มีชื่อว่า โอ ซี ดี เอส แหละย่อมาจาก Open Contracting Data Standard หรือข้อมูลเอ่อการเปิดเผยข้อมูลสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนะครับที่เป็นมาตรฐานกลางทันทีที่พวกเราเนี่ยจัดทำการเอ่อเปิดเผยข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างให้อยู่ในรูปแบบ โอ ซี ดี เอส ได้นะโอ้โหมันมีเครื่องไม้เครื่องมือมากมายบนอินเทอร์เน็ตอะที่เราดาวน์โหลดมาแล้วก็ run เลยครับ run ข้อมูล โอ ซี ดี เอส ปุ๊บแล้วมันจะเห็นเลยว่าข้อมูลโครงการไหนน่าสงสัยมันจะติดธงแดงให้เราหมดเลย
อ่าแล้วพอติดธงแดงปุ๊บก็คือมันก็คือให้ประชาชนเข้าไปช่วยกันตรวจสอบได้ง่ายขึ้นคือไม่ใช่แค่ประชาชนหรอกหน่วยงานตรวจสอบก็สามารถเพ่งเล็งได้ว่าเออโอเคมันเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะไม่ได้ผิดระเบียบแต่ว่ามันมีมันมีเหตุให้สงสัย
ใช่ อืม มีเหตุให้สงสัย
อ่ามันก็มีการตรวจสอบได้ง่ายขึ้นถูกไหมแยกแยกโครงการที่เอ่อต้องสงสัยเนี่ยออกมาจากโครงการเยอะๆได้ถูกไหมครับซึ่งต้องบอกว่าตัวอย่างที่เรายกมาเนี่ยประเทศอินโด
อืม ครับ อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียนะครับไม่ใช่ประเทศพัฒนาอะไรใหญ่
ครับ ใช่
<laughs> คือต้องบอกว่า
คือ เขาทำแล้ว
ประเทศอื่นเขาก็ทำกันเขาก็ทำกันนี่คือนี่คือวิธีที่ที่
อา กำจัดทุจริตได้ดีที่สุดแล้ว
กำจัดทุจริตได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็แน่นอนแหละตัวเลขทุจริตของประเทศอินโดเนี่ยตอนนี้ก็แซงไทยไปแล้ว
อืม ใช่ อันดับเขาดีขึ้นกว่าเรา
อันดับเขาดีขึ้นนี่คือนี่คือตัวอย่างว่ามันควรจะต้องทำมันแล้วก็ไม่ใช่เรื่อง
อา อา
ไม่ใช่เรื่องหรูหราอะไรมันมีคนทำไปแล้ว
ใช่ คือถ้าทุกท่านลอง ลองไป search ดู ซึ่งในเว็บไซต์เขาอาจจะเป็นภาษาของ ของอินโดนะ แต่ว่าก็ใช้พวก Google Translate ใช้ Tool ในการแปลงภาษาได้ ลองไปดูครับ ในประเทศอินโดจะมีเว็บไซต์ของภาคประชาสังคมที่เขาเปิดเผยข้อมูลไว้ อยู่ในรูปแบบ โอ ซี ดี เอส แล้วผมว่ามัน Amazing มันน่าตื่นเต้นมากตรงไหนรู้ไหม ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยว่า สิบ จังหวัดที่มีความเสี่ยงในการทุจริตสูงสุดในประเทศอินโดนีเซีย งบปีงบประมาณล่าสุดคือจังหวัดไหน จังหวัดใดที่มีผู้รับเหมาที่ชนะการประมูลและน่าสงสัยว่ามีความเสี่ยงในการทุจริต อย่างเช่นที่บอกไปว่า ว่าชนะทุกปี ชนะเจ้าเดียว ชนะทุกโครงการในแบบเนี้ย เขาจะมีการจัดแรงกิ้งไว้เลยครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าจังหวัดเหล่านี้ หรือว่าผู้รับเหมาเหล่านี้ทุจริตนะ เขาแค่บอกว่าน่าสงสัย
ครับ
เพื่อให้ทุกคนไปช่วยกันตรวจสอบ
ครับ
เนี่ย การเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ครับ ที่ทำให้ เอ่อ การตรวจสอบเนี่ย มัน มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะ นะครับ
ครับ
อ๋อ คุณชายพีส่งมา
ก็เข้าใจในที่ผมผมนี่คือเหตุผลที่เราคิดว่าเอ้ยประชามติ
ครับ อืม
น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
อืม
สำหรับความความคิดเห็นที่ยังยังยังไม่เชื่อนะยังคิดว่าเอ้ย
ครับ
เอ่อราชการส่วนกลางเนี่ย
อืม
ดีกว่าผมคิดว่า
อืม
ผมก็ยังเชื่อว่าการให้มันมีมันมีท้องถิ่นที่ดีแล้วก็ท้องถิ่นที่ไม่ดีนี่ก็ยอมรับตรงไปตรงมาแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยคุณประชาชนเป็นคนเลือกมา
อืม ครับ
อ่าไม่พอใจเนี่ย การเลือกตั้งข้างหน้าก็ไปเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ซึ่งอันนึงสิ่งที่ต้องบอกว่าเราสิ่งที่เรากำลังจะทำเหมือนกันก็คือ ให้ให้เพิ่มอำนาจประชาชนเนี่ยในการตรวจสอบถูกไหม
อืม
แล้วก็เราจะทำเรื่องการมีส่วนร่วม
อืม
ก็คือท้องถิ่นเนี่ยต้องจัดรับฟังความคิดเห็นเนี่ยทุกๆสามเดือน
อืม
ก็คือพูดคืออ่าสมมติเปิดเผยข้อมูลมาแล้วเอ่อจะซื้อจัดจ้างเนี่ยเอ้ยคุณเอื้อประโยชน์ให้กับเครือญาตินะเป็นผู้รับเหมาอ่าทำถนนแล้วเป็นหลุมอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
ในการประชุมจะซื้อในการประชุมรับฟังความคิดเห็นเนี่ยก็เข้าไปสอบถามซักถาม กับประชาชนได้เอ้ยกับผู้บริหารท้องถิ่นได้ว่าเอ้ยเกิดคุณทำไมเนี่ยคุณเอื้อประโยชน์ให้เครือญาติเนี่ยคุณชี้แจงได้ไหม
ครับ อืม อืม
เอ่อทำไมเอ่อถนนเพิ่งทำมาหนึ่งเดือนเป็นหลุมแล้วแล้วทำไมคุณยังใช้ผู้รับเหมารายนี้อยู่
ครับ อืม
อันนี้คือผู้บริหารก็ต้องตอบถูกไหมครับ
อืม
ถ้าตอบไม่ได้ประชาชนเนี่ยลงมติถอดถอนได้
อืม
ผมว่าแบบนี้ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือการเพิ่มอำนาจเนี่ยกลับไปที่ประชาชน
ครับ
ถูกไหมครับถ้าเขาชี้แจงไม่ได้ก็เราประชาชนหมดความไว้ใจหมดความชอบธรรมก็ลงมติถอดถอน
อืม ครับ
นี่นี่คือวิธีที่เราคิดว่าการตรวจสอบที่ดีที่สุดคือการเอาอำนาจทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่ประชาชนให้ตรวจสอบได้
ครับ อืม
ให้ต้องซักถามได้แล้วก็ลงมติถอดถอนได้
อืม
นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเสา เสาห้าเสาที่ห้า
อา
นะครับอันนี้ก็คือ
ทวนใหม่ ห้าเสามีอะไรบ้าง
ห้าเสาก็คือเอาเรื่องภารกิจก่อน
อืม ภารกิจครับ
ทำได้ทั้งหมดยกเว้นที่ห้ามทำ
อา
นะครับ งบประมาณก็คืออยู่ที่ท้องถิ่นเป็นหลักเราคิดว่าสัดส่วนตรงนี้เนี่ยมันควรจะสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นเนี่ย
งบประมาณอืม
กับสัดส่วนรายได้รัฐบาลส่วนกลาง
ครับ
ควรจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
นะครับ เสาที่สามก็คือเรื่องของบุคลากร
อืม
นะครับก็คืองานเงินคนต้องไปพร้อมกัน
ครับ
ต้องทำให้ศักดิ์ของและศักดิ์และสิทธิ์ของข้าราชการส่วนกลางและท้องถิ่นเท่ากัน
ครับ
ส่วนที่สี่คือราชการภูมิภาค
อืม
นะครับเราคิดว่าการควบรวมภูมิภาคและก็อบจรวมกันเป็นจังหวัดจัดการตนเองและมีผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งเนี่ย
อืม อืม
มันคือทางออก
ครับ
นะครับแล้วก็เสาที่ห้าแน่นอนเราต้องเพิ่มอำนาจให้กับประชาชนในการตรวจสอบ
อืม
ตรวจสอบภาครัฐ
อืม
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่ทำที่ตรวจสอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ท้องถิ่นนะ
อืม
จริงมันคือภาครัฐทั้งหมดรวมถึงส่วนกลางด้วย
อืม ครับ
นะครับก็คือเพราะมันเป็นวิธีเดียวในการแก้ปัญหา
การทุจริตอืม
ทุจริตหมดทั้งภาครัฐทั้งหมดนะครับนี่คือห้าเสา
ครับ ก็วันนี้ในรายละเอียดลงไม่ได้เยอะนะครับ นี่ขนาดแค่พูดแค่ผิวๆนะ จะใช้เวลา เอ่อ มาเป็นครึ่งชั่วโมงเกือบ สี่สิบ นาทีได้แล้วนะครับ อยากจะฟังรายละเอียดแบบเจาะลึกจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอไปติดตามฟังกันในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ ซึ่งไม่ได้มีแต่เติ้ลมานะครับ ทางก้าวหน้าก้าวไกลคณะก้าวหน้ามาหมด คุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรนะครับ มาพูดอยู่ในเวทีเสวนาเดียวกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับก็เชิญชวนว่าใครสนใจก็ไปที่อนาคตอาคารอนาคตใหม่ได้ตั้งแต่เช้านะครับจนถึงประมาณเริ่มตั้งแต่สิบโมงนะครับหรือว่าถ้าเกิดตอนที่เริ่มเริ่มที่คุณธนาธรพูดก็คือช่วงบ่าย
นะครับ อืม ช่วงบ่ายครับ
นะครับ แล้วก็บางทีอาจจะประชาสัมพันธ์กับผู้ฟังนะว่าตอนนี้เรามีประกาศกกต.ประกาศมาแล้ว
อืม อ่า
ว่าเราจะมีเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ผู้ว่ากทมนะครับในวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง
อืม ครับ
พฤษภาคมนะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยพวกเราสองคนก็อาจจะเอ่อมันจะมีกิจกรรมบางอย่าง
จริงๆต้องบอก สสพรรคทั้งหมด
ครับ
ครับ อ่ะ ก็อาจจะร่วมกิจกรรมบางอย่างที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกตีความว่าไปเอื้อประโยชน์ หรือไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัคร
ไม่ได้
นะ ไม่ได้
แต่ว่าเรารณรงค์ทุกท่านนะครับถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ไปเลือกผู้ว่ากันนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านกันเพราะว่าตื่นเต้นนะไม่ได้เลือกมานาน
เออ อ่าครับ ไม่ได้เลือกมา เออ จะสิบปีแล้วอะ <laughs> นะครับ ก็เรากรุงเทพมหานครเราขาดตัวแทนจากประชาชนเนี่ยมานานมากๆนะครับ
ครับ
เอ่อ ปัญหาปากท้อง ปัญหาใกล้ตัวนะครับ ความเดือดร้อนต่างๆ จะถนน เอ่อ ชำรุดไฟไม่สว่างน้ำท่วมต่างๆ ที่ผ่านมามีอะไรวิ่งมาหาสสเขตหมด เพราะว่าเราไม่มีผู้แทนประชาชน แต่ว่าการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครครั้งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี้ย จะเป็นการเลือกตั้งนักการเมืองท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น ที่เป็นตัวแทนประชาชนที่อยู่ใกล้ตัวทุกท่านมากที่สุด แล้วเขามีทั้งงบประมาณ มีทั้งอำนาจที่จัดการปัญหาใกล้ตัวให้กับทุกท่านได้ จริงๆ นะ ก็เชิญชวนนะ ช่วยกันรณรงค์ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะ
ก็คือทั้งทั้งผู้ว่ากรุงเทพแล้วก็สกด้วยนะ
อืม ครับ
สมาชิกสภากรุงเทพนะเป็นเพื่อเป็นตัวแทนของท่าน
อืม อืม
นะครับในการไปตรวจสอบแล้วก็อนุมัติงบให้กับผู้ว่าในการใช้แก้ปัญหา
ครับ
นะครับงานแคมเปญขอคนละชื่อปลดล็อกท้องถิ่นนะครับวันที่หนึ่ง
อืม
นะครับวันที่หนึ่งวันศุกร์เมษายนนะครับที่อาคารอนาคตใหม่ตรงหัวหมาก
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ก็สำหรับ อี พี นี้นะ ก็เนื้อหาน่าจะประมาณนี้ครับ ตอนท้ายรายการมีใครอยากชวนคุยชวนชวนคุยกันได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลาจากกันไปอาจจะพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดๆไป
ครับ
นะครับ มีมีใครอยากฝากประเด็นไหนไหม อี พี ถัดไปอยากมาฟังเรื่องอะไรพิมพ์เข้ามาได้นะครับ
ได้ครับ เช่นเคยครับก็มีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้
เออ
เราก็ยินดีนะครับ รับฟังแล้วก็ถ้าอยากให้เราเล่าอะไรก็เสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับ
ครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ จะเป็นเอ่อพี่สานะนะครับชื่อชื่อ
ครับ
Facebook เมื่อกี้ที่อ่านผิดไปนะครับ ชื่อจิ้มลิ้มเนาะคุณไพวันนะครับ คุณชายพีนะครับ
ครับ
หลายๆท่านที่เข้ามายังไงก็
ครับขอบคุณคุณปริวัติด้วยนะครับ
อ่าวันนี้ที่เข้ามาติดตามฟังกันนะครับ
ติดตาม
โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ลากันไปก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากเมนไลค์แชร์นะครับเอ่อรายการพวกเราเข้ามาเยอะๆมีข้อเสนอแนะอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ
ได้ครับ
งั้นคืนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว อย่าลืมมากดติดตาม กด subscribe เพื่อรับฟังรายการของพวกเราได้ที่
YouTube Apple Podcast Spotify หรือช่องทางอื่นๆที่ทุกท่านสะดวกอย่าง JOOX ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตามการทำงานของพวกเราสองคนอย่างใกล้ชิดเพื่อทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น
ก็เข้าไปกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจของพวกเราได้ที่ สสเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ และ สสเติ้ล วรภพ วิริยโรจน์
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ